มนุษย์เรามีความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา การที่มนุษย์เรามีความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้มนุษย์ คิดผิด กระทำผิด พูดผิด ใช้ชีวิตผิด และทำอะไรผิดๆในชีวิตของมนุษย์ และมนุษย์ก็ไม่รู้ตัวเองเลยว่าเรากำลังทำสิ่งที่เป็นความผิดอยู่ เพราะมันมีความเห็นผิดเป็นมูลฐานในการกระทำ เมื่อเราไม่รู้ว่าเราทำสิ่งที่ผิดอยู่ บางคนบอกว่าอ้าวมันจะผิดได้ยังไง เราก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนทั้งหลายทั่วไปเขาทำกัน คำว่าผิดก็คือสิ่งที่เราทำเราไม่รู้ว่ามันจะนำมาซึ่งทุกข์กับเราอย่างไร แล้วเรามารู้สึกตัวอีกทีนึงเราเป็นทุกข์กับเรื่องราวเหล่านั้นแล้ว แล้วการที่เราเป็นทุกข์กับเรื่องราวเหล่านั้น นั่นมาจากการที่เราได้กระทำสิ่งที่เรียกว่าผิด การกระทำสิ่งที่เรียกว่าผิดมาจากความเห็นที่ผิด เห็นไหมว่าความเห็นผิดเนี่ยมันส่งผลต่อความทุกข์ในชีวิตของเราอย่างไร และเวลาเราเจอความทุกข์เราก็ไม่ต้องการความทุกข์ และการที่เราไม่ต้องการความทุกข์แต่ความทุกข์ก็เกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็ใช้ความอยากที่จะปฏิเสธความทุกข์เหล่านี้อยู่เสมอ การที่เราใช้ความอยากปฏิเสธความทุกข์เหล่านี้อยู่เสมอ มันก็ไม่ไม่ดับไปเพราะใจอยาก ไม่ดับไปเพราะความอยาก แล้วมันไม่ได้ถูกปฏิเสธ เพราะเราใช้ความอยากต่อความทุกข์เหล่านั้น แต่มันจะดับไปเพราะความเห็นที่ถูกต้อง ฉะนั้นการทำความเห็นที่ถูกต้องจะไปแก้ไขมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นที่ผิด เมื่อเรามีความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นผิดจะได้ถูกแก้ไข เมื่อความเห็นถูกต้องได้ถูกสร้างขึ้น การกระทำที่จะนำไปสู่วงจรแห่งความทุกข์ของเรา มันก็จะไม่มี แล้วการใช้ชีวิตของเราก็จะเป็นการใช้ชีวิตบนวิถีแห่งการรู้จักทุกข์ รู้จักเหตุของทุกข์ รู้จักความดับทุกข์ และรู้จักวิธีที่จะปฏิบัติต่อความทุกข์ การที่เราได้รู้ว่าวิธีปฏิบัติต่อความทุกข์เราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไร เราจะสามารถดับทุกข์ได้ และการที่เราสามารถดับทุกข์ได้นี่แหละคือผลของสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องที่เราจะต้องสร้างขึ้น และเป็นความจำเป็นจริงๆที่เราต้องสร้างขึ้น เพราะถ้าเราไม่สร้างมันขึ้น ก็แบกรับทุกข์ไปสิ ก็ยอมรับทุกข์ไปสิ แล้วจะไปโทษใครว่าคนนั้นทำให้เราทุกข์คนนี้ทำให้เราทุกข์ การไปโทษคนนั้นคนนี้ก็เป็นการสร้างทุกข์เพิ่มจากความทุกข์เดิมอีกนั่นแหละ เพราะมาจากความเห็นผิด ฉะนั้นสัมมาทิฏฐิจึงเป็นความจำเป็นมากในชีวิตของเราที่จะแก้ไข